เซ วไปตามลม ตามสายลม สายน้ำจะนำพา ทุกข์หรือโศก แล้วแต่โชคชะตา น้ำจะรดฟ้า ไม่เห็นฝั่งเห็นแนว ชีวิตเอ๋ยเป็นคือเรือกลางคืน หากแล้วจำใจฝืน คิดมาเอแล้วบ่แม่น บางมือเว้าแม่ธรณี มีคนส่งรูปมาอวดทุกคน บอยมาห้างวิสโก้